อิ๋วสวัสดีค่ะ
<laughs> ค่ะ ชื่ออาจจะคล้ายกันนิดนึงอูอิ๋วอย่างนี้ค่ะ ก็วันนี้นะคะสำหรับเช้าวันนี้ตัวโปรแกรม
<laughs>
Financial Hero นะคะ ก็จะเป็นคล้อยตามกับของเอ่อโค้ชปินก่อนหน้าเลยนะคะ เพราะว่าจะเป็นเรื่องของการหาจังหวะหุ้นที่มีการย่อพักตัวค่ะ เพื่อหาแนวรับนะคะ ซึ่งแนวรับค่ะ วันนี้เราก็จะใช้เป็นในส่วนของตัว Volume นะคะ ซึ่งจริงๆอะค่ะ
ได้เลยค่ะ
ตัว Volume by Price ค่ะ ในตัวโปรแกรมของ Financial Hero เนี่ยมีมากมายเลยค่ะพี่จอย งั้นวันนี้อิ๋วขอเป็น Volume by Price ที่แบบภายในวันนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแชร์หน้าจอให้พี่ทุกคนดูนิดนึงนะคะ
ได้เลยค่ะมา ปกติเราจะใช้ Volume by Price กันอยู่แล้วนะคะ ใน Financial Hero ในหลาย ๆ ฟีเจอร์ เพราะว่าเราจะได้เห็นแนวรับแนวต้าน แต่ว่าวันนี้อิ๋วบอกว่าขอดูในวันเลย
ใช่ใช่ค่ะ เนื่องจากว่าตอนนี้ค่ะตลาดยังไม่เปิดนะคะ แต่ว่าเปิดโปรแกรมแล้วอิ๋วขออนุญาตแชร์ให้ดูในส่วนของตัว <laughs> estimate นิดนึงค่ะพี่จอยเนี่ยบวกเล็กน้อยนะคะ ก็ยังเขียวสดใสอยู่นะคะ แต่ไม่รู้ว่าตอนเปิดเนี่ยจะยังเขียวสดใสแบบนี้อีกหรือเปล่านะคะ ก็ติดตามกันต่อเนื่องได้เลยนะคะ แล้วก็ขออนุญาตเอ่อเป็นแชร์ข้อมูลของเมื่อวานให้ดูละกันนะคะ เพราะตอนนี้ถ้าเนื่องจากมันเป็น Volume by Price ที่เป็นภายในวันนะคะ ข้อมูลอาจจะขึ้นตอนที่ตลาดเปิดนะคะ ตัวที่อิ๋วทำการบ้านมาให้อะค่ะ ก็คือจะเป็นตัวนี้เลยนะคะ อ่า ตัวนี้เลย นี่ ตัวนี้ ตัวนี้นะคะ ก็คือจะเป็นตัว เอ่อ NetBay นะคะ ที่เมื่อวานทำการบ้านมาให้ ซึ่งตัว Volume by Price ที่บอกว่าเป็น Volume by Price ภายในวันค่ะ จะอยู่ในฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Quote Plus นะคะ
อ๋อปกติเราจะเห็นเป็นแนวนอน
แล้วก็ใน
เอ้ย ใช่ป่ะ แนวนอน แต่คราวนี้เป็นแนวตั้ง
ใช่ใช่ค่ะพี่จอยใช่ค่ะ ก็จะเป็น Volume by Price นะคะ ตรงนี้เดี๋ยวขออนุญาตซูมให้อีกนิดนึง เนี่ยค่ะ ตรงนี้ค่ะ Volume by Price ตรงนี้ค่ะ จะบอกปริมาณการซื้อขายภายในวันนะ ของ ของหุ้นที่เราสนใจนะคะ ซึ่งในตรงนี้ค่ะ จะมีแท่งสีบอกไว้ให้นะคะ ขออนุญาตนิดนึงนะคะ แท่งสีบอกไว้ให้ทำให้เรารู้ว่า เอ่อ ณ ราคาช่วงไหนนะคะ มี Volume ซื้อเท่าไหร่ มี Volume ขายเท่าไหร่นะคะ โดยจะแบ่งเป็นทั้งหมดประมาณ สาม สีนะคะ สีฟ้าเนี่ยจะเป็น เอ่อ Volume ซื้อนะคะ หรือว่า Volume Buy นะคะ ส่วนสีชมพูเนี่ยค่ะ จะเป็น Volume Sell นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นสีเหลืองเนี่ยค่ะ จะเป็น Volume ตอน เอ่อ เอ ที โอ เอ ที ซี นะคะ
อืม
ก็คือเป็น Volume ตอนณช่วงตลาดที่เปิดนั่นเองนะคะ ซึ่งมันจะทำให้เรารู้นะคะว่าช่วงที่ตลาดเปิดเนี่ย Volume เนี่ยจะอยู่ที่ณราคาไหนนะคะ นอกจากนั้นยังไม่พอจะทำให้เราทราบอีกด้วยว่าณช่วงราคาไหนนะคะ ที่มีนักลงทุนส่วนใหญ่หรือว่าคนส่วนใหญ่เขาสนใจซื้อขายกันเยอะที่สุดนะคะ ก็จะแสดงเป็นตัว Volume ที่ยาวออกมานั่นเองนะคะ
อืม
ยกตัวอย่างเช่นหุ้นตัวนี้นะคะ เป็นหุ้น NetBay ที่ทำการบ้านมาเมื่อวานให้ดูเนาะ ก็คือจะเป็นณราคาที่ เอ่อ ยี่สิบ เอ็ดจุดหนึ่งศูนย์ นะคะ จะมีปริมาณการซื้อขายเนี่ยสูงที่สุดเลยนะคะ ซึ่งปริมาณการซื้อขายที่สูงที่สุดภายในวันเนี่ยค่ะ เราสามารถที่จะเอามามองเป็นแนวรับหรือว่าแนวต้านได้นะคะ แนวรับแนวต้านเนี่ยมันจะต้องดูควบคู่ไปกับราคาล่าสุดด้วยค่ะพี่จอย ซึ่งราคาล่าสุดนะคะก็คือถ้าเกิดว่าเอ่อในส่วนของตัว Volume by Price เนี่ยค่ะ เราจะรู้ได้ยังไงว่าราคาล่าสุดของหุ้นตัวเนี้ยอยู่ที่ไหนนะคะ ก็สามารถดูได้จากตัวลูกศรสีขาวๆตรงนี้
อ่า
ตัวลูกศรสีขาวๆที่ชี้อะค่ะ ไม่ว่าจะชี้ที่ราคาไหนเนี่ยค่ะ ก็จะบ่งบอกได้เลยว่าราคาล่าสุดเนี่ยจะอยู่ที่ช่วงราคานั้นแล้วก็ราคานั้น ยกตัวอย่าง Net Day อะค่ะ เมื่อวานนะคะ ราคาปิดเนี่ยเอ่อใกล้ๆนะคะ จะอยู่ที่ประมาณราคา ยี่สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ นะคะ ซึ่งคานที่ยาวที่สุดเนี่ยจะเป็น ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งศูนย์ นะคะ ตรงเนี้ยเราก็อนุมานได้ว่าตัวณราคาที่ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งศูนย์ เนี่ยเป็นแนวรับนะคะ ภายในวันที่มีปริมาณการซื้อขายเยอะที่สุดเลยนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเอ่อจังหวะที่ราคาเนี่ยมันย่อพักตัวลงมานะคะ
อืม
หาใกล้ๆบริเวณเนี้ยก็อาจจะเป็นจังหวะที่มีแรงซื้อกลับขึ้นมาก็ได้นะคะ อันนี้เราจะดูภายในวันได้เลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญ
คุณผู้ชมเห็นเน็ตเบย์ที่ที่เทรนเนอร์อิ๋วเอามาให้ คุณผู้ชมจำได้ไหมเคยเล่าคุณผู้ชมฟังว่าไปทำ
ค่ะ
company visit ที่
ค่ะ
ฟินันเซียตัวเน็ตเบย์ตอนนั้นอยู่แถวแถวสิบสี่
ค่ะ
สิบห้าเองอะ
<laughs>
ณวันนี้ปิดเมื่อวานนี้อยู่ที่
ไม่ไม่
ยี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบ
ใช่ใช่ค่ะพี่จอย แล้วก็อันนี้อันเนี้ยเรายังไม่ได้เห็นภาพกราฟนะคะ แต่เรารู้แล้วแหละว่าปริมาณการซื้อขายของเมื่อวานเนี่ยช่วงไหนราคาไหนที่ซื้อขายเยอะที่สุด จริงๆอะค่ะ เราสามารถนำเมาส์อะไปคลิกที่ตัวแท่งเทียนได้เลยนะคะ หมายถึงว่าตัวแท่งที่ยาวอะค่ะ แท่งแผนภูมิที่ยาว จะแสดงเป็นจำนวนเอ่อตัวเลขนะคะ volume buy volume sell ให้เลยนะคะ แต่อันเนี้ยอันนี้อาจจะไม่ได้แคปมาให้เนาะเดี๋ยวตลาดเปิดนะคะ เดี๋ยวอิ๋วพาไปดูอีกทีนึงนะคะ ซึ่งจริงๆอะค่ะ เราสามารถที่จะเอามาวางแผนทำการบ้านได้นะคะ ช่วงตอนเย็นๆก็ได้ หรือแม้แต่ช่วงที่ตลาดเปิดมาแล้วก็ได้นะคะ อย่างเช่นแบบถ้าตลาดเปิดมาอย่างของเมื่อวานยกตัวอย่างหุ้นเน็ตเบย์ใช่ไหมคะ ยิ่งราคาแท่งที่แบบปริมาณการซื้อขายแบบหลายๆแท่งตั้งแต่ช่วงราคาตั้งแต่ ยี่สิบ บาท ยี่สิบจุดสี่ศูนย์ ไปจนถึง ยี่สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ อันนี้มันบ่งบอกได้เลยค่ะว่าเมื่อวานเนี่ยราคาค่อนข้างที่จะผันผวนเยอะนะคะ เพราะว่าวิ่งกันค่อนข้างหนักเลยนะคะ อันนี้ยังไม่ได้ดูในส่วนของแท่งแท่งกราฟนะคะ ก็วิ่งกันอยู่ประมาณเอ่อสิบกว่าช่องนะคะ เมื่อวานก็คือหนักมากนะคะ เมื่อวานยิ่งยิ่งหุ้นที่มีความผันผวนอย่างเงี้ยค่ะ บางครั้งเนี่ยเราก็จะหาจังหวะในการเข้าซื้อไม่รู้ว่าจะหาจังหวะเอ่อเข้าซื้อแบบไหน ซึ่ง ในส่วนของราคาหุ้นที่แบบว่ามีปริมาณการซื้อขายที่เยอะที่สุดเนี่ยเราก็สามารถที่จะเอามาอนุมานเป็นในส่วนของแนวรับแนวต้านได้นะคะ
ค่ะ เอายกตัวอย่าง เน็ตเบย์ ต่อเลย เมื่อวานปิดไปที่
โอเค
ยี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบ ณ ระดับเปิดตอนนี้อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดบาทหกสิบ ถ้าเราเห็นแล้วตัวตัว
อ่า
volume volume by price มันจะนับต่อเลยไหมคะ หรือว่ามันจะขึ้นแท่งใหม่
เอ่อเป็นแท่งใหม่เลยค่ะเป็นของวันนี้ล่าสุดเลยค่ะตอนนี้ตลาดเปิดแล้วใช่ไหมคะ
ใช่เมื่อวานเราเห็น
โอเค
ยี่สิบเอ็ดบาทสิบ เป็น volume ซื้อขายมากที่สุดนะคะ แต่ว่าเปิดล่าสุดคือ ยี่สิบเอ็ดบาทหกสิบ
โอเคค่ะก็ก็ในส่วนของตัวเอ่อ quote plus เดี๋ยวอยู่ขออนุญาตพาไปเรียกนิดนึงนะคะก็จะเพิ่มใน Add Screen นะคะอันนี้ขออนุญาตไปไวๆนิดนึงนะคะแล้วก็เป็นในส่วนของตัว Market Movement นะคะแล้วก็เลื่อนมาหาเอ่อ quote plus ตรงนี้นะคะแล้วก็กด Add เพิ่มเข้ามาได้เลยนะคะเอ่อในส่วนของตัว Volume by Price อะค่ะจะอยู่ตรงนี้เลยนะคะเอ่อตรงนี้
ตรงช่องช่องอ่า
นี่ตรงนี้นะคะนี่เราจะเห็นเลยว่าราคาที่เปิดมาก็คือจะเปิดที่เอ่อในส่วนของ
เปิดที่ยี่สิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบ ด้วย
อ่า ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดศูนย์ ขออนุญาตขยับนิดนึงอาจจะยังไม่เห็นแป๊บนึงนะคะ
เปิดมาเสร็จปุ๊บเราบอกว่าเมื่อวานเราทำการบ้าน
แล้วก็รา
แท่งสูงสุดคือ ยี่สิบเอ็ดบาทสิบ ไม่ได้ของแน่นอน
ใช่ใช่ค่ะแต่ว่าเราจะเห็นแล้วค่ะว่าแนวรับเมื่อวานที่มีปริมาณการซื้อขายเยอะที่สุดของเมื่อวานเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ
<laughs>
ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งศูนย์ นะคะอันนี้ก็เอาไปวางแผนต่อก็ได้นะคะซึ่งจังหวะที่เปิดเนี่ยเปิดราคาเปิดอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดศูนย์ แล้วก็ราคาล่าสุดก็ยังอยู่ที่ราคาเปิดเนาะตอนนี้ตลาดเพิ่งเปิดมานิดเดียวนะคะแล้วก็ถ้าเรานำเมาส์ไปชี้อย่างที่บอกค่ะพี่จอยก็คือจะขึ้นในส่วนของราคาล่าสุดแล้วก็ total รวมทั้งหมดนะคะแล้วก็มี total sale นะคะ total buy นะคะแล้วก็มีแสดงเป็นเอ่อ volume open volume ให้ดูด้วยนะคะนี่เลยนะคะอันนี้ก็เริ่มมีแรงซื้อขึ้นมาละนะคะอันนี้ก็คือเห็นแบบ
อืม
real time เลยค่ะพี่จอย
แต่เนื่องจากว่า volume มันมากระจุกตัวอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบ แต่แผนของเราคือเราไปรอที่แนวรับ แปลว่าเราจะไม่ไล่ราคา อุ้ยเนี่ยกลายเป็นเต็มแท่งขึ้นมาอีก อ้าวความโลภเริ่มเข้าตาอีกแล้ว
ความโลภ
<laughs>
ลองลองดูค่ะลองดูค่ะและที่สำคัญก็คือเราเอ่อนอกจากตัว volume by price ตรงนี้นะคะเราก็เอาไปดูในส่วนของกราฟได้เลยนะคะว่าลักษณะของกราฟแท่งเทียนเนี่ยเป็นยังไงบ้างก็เมื่อวานก็น่าจะเป็นแท่งสีเขียวใหญ่เลยนะคะนี่วันนี้ก็คือแบบวิ่งต่อนะคะ
ค่ะ อืม อ่ะ
แต่ว่าเราอาจจะต้องหาจังหวะในการที่เออขอขออนุญาตนะคะหาจังหวะ
เดี๋ยวนะคะคุณผู้ชมที่เรา display ให้เป็น เน็ตเบย์ นี่คือเราย้อนหลังของเมื่อวานไม่ได้ชี้นำใดๆนะแต่คุณผู้ชมบอกโหนี่เราชี้นำ
ใช่ใช่
เน็ตเบย์ ขึ้นไม่หยุดเลย เดี๋ยวเอาอีกสักตัวหนึ่งอิ๋วเอาอีกสักตัวหนึ่ง
โอเคโอเคโอเคค่ะก็อีกสักตัวหนึ่งนะคะอย่างของเมื่อวานนะคะที่ทำการบ้านมาให้นะคะแต่ว่าข้อมูลของเมื่อวานเนี่ยจะไม่ไม่เห็นแล้วนะคะก็จะเป็นตัว
<laughs> ค่ะ อ่า
เอ ยู เอ ยู เนี่ยข้อมูลของเมื่อวานเนี่ยค่ะจะเป็นเอ่อราคาที่จะอยู่ในปริมาณของ แนวด้านบนเนี่ยจะเป็นแนวต้านนะคะ ราคาจะอยู่ใต้คานนี่นี่ เอ ยู อันนี้ขออนุญาตให้ดูของเมื่อวานนะคะ
อืม ค่ะ
ราคาล่าสุดจะอยู่ตรงนี้ประมาณแปดจุด
ลูกศรชี้อยู่ตรงนี้
ห้าใช่ใช่ค่ะ แล้วก็และแท่งที่ยาวที่สุดอันเนี้ยมีแท่งที่มีนัยสำคัญภายในวันนะคะ แล้วก็อยู่ที่ แปดจุดห้าห้า เพราะฉะนั้นถ้าราคาล่าสุดเนี่ยค่ะอยู่ต่ำกว่าราคาที่คานที่ยาวที่สุดตรงเนี้ยเราจะอนุมานตัวคานตรงนี้ว่าเป็นในส่วนของแนวต้าน ถ้าวันนี้เปิดมานะคะแล้วไม่ชนไม่เข้าใกล้ แปดจุดห้าห้า อันนี้เราอาจจะปล่อยผ่านไปเลยก็ได้นะคะ
อืม
อ่า
ยกเว้นว่าระหว่างวันจะมีความพยายามแล้วขึ้นมาแถวแปดบาทห้าสิบห้าแล้วผ่านไปได้
ใช่ใช่ใช่อันนี้ก็อาจจะต้องแบบอ่ะ
อืม
wait and see ดูก่อนก็ได้นะคะ ซึ่งตรงนี้อาจจะแบบปล่อยผ่านไปเลยนะคะ
ค่ะ อ่า
ก็จริงๆก็สามารถที่จะหาหุ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Most Active หรือว่าฟีเจอร์อื่นๆนะคะ Most Active ก็จะเป็นหุ้นที่แบบว่าเอ่อเด่นนะคะ ภายในวันที่นักลงทุนส่วนใหญ่เขาสนใจและมีการจัดอันดับไว้ให้นะคะ แล้วก็เราก็สามารถที่จะเอามาดูในส่วนของตัว Volume by Price ที่เป็นภายในวันนะคะเพื่อ
อืม
หาเอ่อแนวรับแนวต้านที่มีนัยสำคัญได้จากเอ่อฟีเจอร์ที่ชื่อว่าโคดพัดได้เลยนะคะ
ค่ะ ถ้าเป็น most active เขาจะวิ่งไวมาก
ใช่ใช่ค่ะ Most Active จะวิ่งไวมากๆนะคะ
แล้วเราก็จะเห็นแท่งๆเนี่ย เยอะ
ใช่
ก็จะเห็นจะเห็นราคาที่มันวิ่งค่อนข้างที่จะมีความผันผวนนะคะ วันวันนี้สองตัวอย่างที่เราเลือกมาให้กับคุณผู้ชมเนี่ยเผอิญว่ามันมันกระจุกตัวอยู่ที่ราคาเดียวเนาะ ก็เลยได้เห็นแบบว่าการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในแท่งแท่งเดียว
ใช่ ค่ะ
อืมแต่ว่าเป็นแท่งเดียวที่เป็นแท่งเดียวที่แตกต่างกันนะคะ
เอาไปวาง
ของ NetBase นี่คือขึ้นของ เอ ยู นี่คือลงอยู่ตอนนี้
เพราะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องให้เครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยแหละค่ะมาช่วยนะคะวางแผนว่าหุ้นตัวไหนที่น่าสนใจมากกว่าโดยเอาข้อมูลพื้นฐานของแบบในอดีตเนี่ยมาพล็อตเป็นในโปรแกรมให้เราจับมาวิเคราะห์นั่นเองค่ะพี่จอย
ใช่ เพียงแต่ว่าฟีเจอร์นี้นะคะ Volume by Price เนี่ยจะทำให้เราเห็นว่าต้นทุนของคนส่วนใหญ่เขาอยู่ตรงไหน
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันด้วยนะคะ
ค่ะใช่
อันนี้เลือกมาฝากเทรนเนอร์อิ๋วเลือกมาฝากคุณผู้ชมเลยสำหรับในวันด้วยว่าคนอื่นเพื่อนๆเราซ้ายขวาเขาเลือกที่จะซื้อหุ้นตัวนี้ที่ราคาไหนนะคะ
ในวัน
อันนี้ฝากไว้ด้วยเป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์นะคะ
ใช่
ใครที่บอกว่าเอ๊ะจริงๆแล้วถนัดใช้แบบข้างๆ ไปใช้แบบข้างๆก็ได้ แต่วันนี้มีแค่อีกหนึ่งฟีเจอร์มานำเสนอสำหรับใครต้องย้ำต้องย้ำว่าอาจจะนี้อาจจะต้องเทรดเร็วนิดนึง เพราะเราดูรายวัน
ค่ะ
เราดูทั้งวัน ดูความเคลื่อนไหวระหว่างวันเลยนะคะ ลองไปใช้ดูค่ะสำหรับ Finansia Hero ใครที่ยังไม่เคยใช้ สแกนหน้าจอได้เลยนะคะ เปิดพอร์ตแค่ แปด นาทีเอง ใครที่ใช้มาแล้วสักพักหนึ่งเหมือนพวกเราเนี้ยจะใช้ได้เร็วขึ้น คล่องขึ้น
ค่ะ
แล้วก็รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน แอดตรงไหนยังไงเพิ่มเติม หรือว่าถ้าฟังเสร็จแล้วสงสัยดูคลิปย้อนหลัง สงสัยยังไงใส่คอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์ เดี๋ยวมาตอบให้วันหลังนะคะ วันนี้ขอบคุณเทรนเนอร์อิ๋วมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ